ชกกันมาปี58นะครับท่านผู้ชมนี่โอ้ยซันเยฟสับศอกครับนี่ครับบัวขาวก็สับศอกนะครับวันนั้นครับโอ้โหดูฮะ ศอกก็มีครับมากลัวที่ไหนครับนี่ฮะยัดเข้าไปฮะดูชมดู มาแลกตายสนั่นเวทีเสียบเข่าขวาครับอุ้ยตามด้วยศอกขวาครับบัวขาว นี่ฮะ โอ้ยเลือดอาบ ดูฮะแดงฉานไปหมดครับท่านผู้ชมนี่ครับเปิดอุ้ยแทงขวาตรงนี้ฮะอุ้ยสวยฮะบัวขาว นี่ครับหัวแกเจาะไปแล้วนะครับเลือดห้ามไงก็ไม่อยู่ครับแต่แกหยุดความบ้าคลั่งของบัวขาวไม่ได้ครับดูฮะดู นี่ฮะความเป็นมวยมืออาชีพครับนี่ฮะตีเข่าขวาบัวขาว มาใส่เย็บวันนั้นออกอาวุธได้ดีครับนี่ครับอู้สับศอกซ้ายครับต่อยขวาอีกทีครับอุ้ย ต่อยได้คมมากครับซันเย็บมา นี่ฮะอู้สับศอกกลับใส่บัวขาวบัวขาวศอกขวาคืนไปครับมาตีเข่าขวา มาครับตายเป็นตายครับบัวขาวมานี่ฮะหักออกมาครับมา โอ้โหดูครับท่านผู้ชม โอ้ย สนั่นครับวันนั้นครับโอ้ยทำให้พี่น้องชาวไทยนี่แตกตื่นเลือนกันเลยนะมานี่ฮะร้านข้าวต้มเต็มเพราะมวยคู่นี้ครับวันนั้นฮะนี่ครับเสียบเข่าซ้ายบัวขาว นี่ฮะยกที่2แล้วท่านผู้ชมเลือด กระจายหมดแล้วครับตอนนี้ เดินเข้าหาบัวขาวอุ้ยโดนซ้ายครับโอ้โหไอเข่าซ้ายคืนครับบัวขาวนี่ครับยอมที่ไหนฮะดูเอาเข่าขวาไปครับนี่ฮะโอ้โห ยับครับเซนเยฟเล่นอัดยับครับแต่เดียวครับมา หลังจากปี58ครับปี59บัวขาว ส่งอย่างน้องซุปเปอร์บอลขึ้นมาชำระแค้นให้นะครับนี่ฮะโอ้โหซุปเปอร์บอล
虽然也是泰拳出身，
เตะขวาครับอุ้ยเต็มน่องแข้งครับมาเตะโอ้ยนี่ครับเกียร์ขาหน้ามีให้เห็นนะครับมา
可是和这种老式的泰拳啊，我们拿那个巴塞做一个例子，人形机器巴塞也是泰拳名将，打法就不太一样，
ฉลาดครับซุปเปอร์บอล ขยับหน่อยแกเคลียร์ขานะครับเตะมานี่ฮะดู
整个的节奏它其实要比
จังหวะนี้ไซเยฟต้อง
巴塞啊这种选手要更快，
นี่ครับวิ่งเข้าหาอุ้ยจังหวะต่อยครับไม่ถึงครับมา
节奏快，单击呢没有巴塞他们那么重，但是他这种连击、拳腿组合、拳法组合啊都要更快一些，更多一些。
ซุปเปอร์บอลเดินเข้าหาฮะ ดูจังหวะโอ้จิ้มขวาไปครับมา
对，
จิ้มซ้ายครับโทษทีครับมาเตะขวาคืนครับซุปเปอร์บอลเตะขวาอีกดอกครับโอ้โหหมา
哈亚也是一样。之前我比较喜欢这种非常快啊，又快又准。
ตกติดอีกนะครับซุปเปอร์บอลต้อง กันนำครับมา
对，但是还是要防着对手冷拳呐。
เตะขวาครับอุ้ยสวยฮะมาเตะขวาครับเอาเตะขวาโอ้ยเอาหน้าไปจูบเท้าซุปเปอร์บอลครับมา
在出腿的时候，头部的啊，5秒了。
ซานิเยฟโอ้โหพลาดท่าครับนี่ครับนี่ครับบัวขาวนั่นแหละครับอ่านปากครับท่านผู้ชมนั่นแหละบัวขาวบอกนั่นแหละครับ เป็นไงฮะ
哇，一个高扫，两个人在一个较量之后分开的时候，
อุ้ยลุกไหวไหมครับมา อุ้ยเอาปากรับแข้งของซุปเปอร์บอลนะครับจะยืนอยู่ได้ยังไงครับมา
行了吗
อุ้ย KTO ครับมาชนะครับ
KO 了，KO 了，KO 了，TKO 了
ซุปเปอร์บอลนี่ครับบัวขาวสะใจครับท่านผู้ชม
，KO 了，KO 了。这应该是在分开的一刹那是想不到的时候。
ดูภาพช้าฮะ ไปยังครับโอ้ย
对，没想到这个距离下，他出腿的速度是那么快，对，够得着对手。
ปากไปจูบแข้งซุปเปอร์บอลนะครับจะทนอยู่ได้ยังไงครับนี่ครับ
所以我们之前讲过，苏方的这个高扫踢啊，对于他的柔韧性跟协调性，
จังหวะจะเอา จะ หมุนหนีนะครับแม้แต่หนีไม่พ้นครับมา
哎呀，真是从任何角度都可以出来。对，
โอ้ย นั่งพับเพียบเลยครับ
在数到8之后呢，哈亚的眼神还是打晃啊，对，还是打晃，所以裁判呢就做了终止的手势。在终止手势之后，
ไปเยี่ยงครับโอ้โห เต็มปากครับโอ้โหถึงปากถึงจมูกนะครับ ดูครับไปเยี่ยงโอ้โห
过了几秒钟，哈亚好像表示还要再打，
โอ้ย
这个是不允许的，对，这是不允许的，不允许的。
จะยืนอยู่ได้ไงครับสันเยฟ
规则我们就是规则，
นี่ฮะแก้แค้นให้
裁判下。